สวัสดีครับพี่น้อง ครับคลิปนี้ก็สิ เป็นคลิป การ ตั้งเครื่องนะครับ การตั้งเครื่องเสียง ของทีมงานกลองยาวสังวาสสายป่านะครับ ครับก็มาเบิ่งวิธี การตั้งเครื่อง ครับว่าสิเป็นจั่งใด อันนี้ สิเป็นบันไดนะครับ ใช้บันไดเฮ็ดบันไดขึ้นมาครับ เพื่อที่จะเอา ล้อเครื่องเสียง ลง ตามบันไดนี่นะครับ เฮ็ดบันไดนี่ก็ สิมีประโยชน์อยู่ครับ แต่ว่าก็สิหนักแหน่ ประโยชน์ก็สิ เฮ็ดเป็น ชั้นสอง เอาเหล็กคาดนะครับ เฮ็ดเป็นชั้นสอง เพิ่ม จำนวนหม้องนั่ง ให้สมาชิกนะครับ ก็จะมีพื้นที่นั่งหลายกว่าเก่า อันนี้ก็เป็นการ เอาล้อเครื่องเสียงลงแล้วนะครับ บ่ต้อง ใช้ รอกไฟฟ้าก็ได้ครับ ล้อก็ น้ำหนักก็หนักอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ได้หนักปานนั้น พอเอาลงได้อยู่ นี่ครับ พอเอาลงแล้วก็สิเป็นลักษณะนี้ เสียงกลาง ก็สิสองตู้ เสียงกลางสองตู้ครับ ใส่บานพับ ตู้เบสก็สี่ตู้ครับ ตู้เบสก็ล็อกคานี่ เสียงกลางก็ล็อกคานี่เลยครับ คาล้อไว้เลย นะ ส่วน การ รีวิวเครื่องเสียง เพื่อ หลายคนอยากรู้ว่า ใช้ดอกหยัง ใช้อิหยังขับ ใช้เครื่องปั่นหยังจักโล เดี๋ยวผมสิมาเฮ็ดอีกคลิปนะครับ ครับ อันนี้สิเป็นการ เอาเสียงกลางอีก ตู้หนึ่งขึ้นนะครับ เสียงกลางก็ใส่บานพับนะครับ เพื่อความรวดเร็วบ่ต้องยก เอา ค้างไว้ล้อเลยนะครับ ค้างไว้ในโครงเลย ตั้งเสียงกลางขึ้นมาก็สิประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สิเป็นขั้นตอนสุดท้ายครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็สิเอาฮอนใส่ครับ เอาฮอนขึ้นเทิงเสียงกลางนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ก็บ่รู้ว่า สิ เป็น ขั้นตอนที่ดี สุดบ่ก็บ่แน่ใจนะครับ แต่ว่า ผมก็คิดว่ามันสิสะดวกสบายเติบ รวดเร็วเติบอยู่ครับ ถ้าเฮ็ดประมาณนี้ คันเร็วสุดก็แบบเร่งเร่งอีหลีก็สิอยู่ว่าบ่เกิน15นาทีอะครับ ตั้งแล้ว ตั้งมาแล้วก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็สิเอา สายรัด รัดเข้ากับคอฮอร์นนะครับ แล้วก็เอามายึดกับตู้เบส ครับ ประมาณนี้ การ ตั้งเครื่อง เฮ็ดมาไว้เพื่อความสะดวกสบาย เพื่อ งานที่เร่งครับ ขอบคุณครับ